ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เออ วันนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอกนะครับ ซึ่งนั่นก็คือผมนั้นจะไม่เล่นเกม identityV อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามันน่าเบื่อและมันก็ไม่สนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องสมดุลตัวละครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับเวลาเล่นอะไรก็ตามแต่เนี่ย ทุกคนก็จะโดนบังคับให้เล่นแต่ตัวเมตานะครับ ซึ่งความผิดนี้นะครับ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับทาง ที่เขาไม่ปรับสมดุลให้มันดีนะครับทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น แล้วมันก็เกิดมาประมาณ ปีสองปีได้แล้วที่เขายังไม่แก้ปัญหาอีก ผมก็เลย ลบเกมนี้ทิ้งไปนั่นเองนะครับ แต่อย่าเสียใจไปถึงแม้ว่าผมจะไม่เล่น identityV แล้วแต่ว่าผมก็จะทำคอนเทนต์แบบอื่นนะครับ ที่มันอาจจะเป็นเอ่อวาดรูปหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ได้ต้องเข้ามาในเกมนะครับ นั่นแหละ ผมอาจจะทำนะ แล้วก็นะครับเออผมมีโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์เกี่ยวกับ identityV นะครับ เป็นโปรเจกต์กับ fan make อยู่สองโปรเจกต์นะก็คือโปรเจกต์ Broken Verse แล้วก็โปรเจกต์ Programmer vs DreamWitch นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเป็นงานที่ผมวาดเองหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำลง เป็นคลิปก็ได้เมื่อผมวาดเสร็จ ทุก อี พี หรือว่าทุกตัวละครเรียบร้อยแล้วนะผมอาจจะเอาไปลงใน YouTube ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ ก็ วันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ